มีความสุขแบบนี้เหรอ
ชอบแบบนี้เหรอ
พี่จ้องชอบแบบนี้เหรอ
ใช่ ผมพี่ไอ้ผม ดูได้
ชอบได้
เออแต่วัยรุ่นไม่ได้
จริงแค่เด่นเด็กๆ เหมือนประตูหัก
ใช่ จ้า
จูดี้ขอบคุณที่ ให้ดูลิเกนะเพราะว่าจูดี้เห็นโฆษณาพันไทยคอลเลนกินใช่ไหม
ใช่แล้วเอ่อคิดว่าอยากไปที่ไหนใช่ไหมจริงๆทุกคนไม่เคยมานครสวรรค์
ใช่
วันนี้ลิเกใช่ไหมคะพรุ่งนี้อะไร
จระเข้
จระเข้ก่อนจระเข้อะ
ภูเขา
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 เออแต่พรุ่งนี้จะสร้างนะจริง
แต่ตอนนี้เราต้อง say goodbye เป็นแบบลิเก แต่ลิเกต้องคิดตรงนั้นเลย สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เรามา นครสวรรค์น้อง ไม่ได้
มันไม่มันไม่ลามสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
วันนี้มาร้องลิเก
วันนี้มาลองลิเก
ผมคัลแลนคนเท่
ผมคาเลนคนเท่
มาลองลิเก
มาลองลิเก
ที่นี่
ที่นี่
อยากบอกแฟนๆทุกคน
อยากบอกแฟนๆทุกคน
ขอให้นอนหลับฝันดี
ขอให้นอนหลับฝันดี
เตรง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 
เตรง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 
เตรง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 
เตรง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 
เต็ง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 
เต็ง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 
คิดเดี๋ยวนี้คิดเองเก่งไหม
เมื่อคืนน้าเม ฝันว่าตุ๊กแกมาเกาะวันนี้หมกบอก
งวดนี้เหมาะเหมาะ
วันนี้หมกหมกสิบแปดที
แปดมี
เป็นมีฝันดีค่ะ ฝันดีค่ะฝันดีทำไม
이렇게ช่วยกันเลยหนึ่งสองสาม
ฝันดีครับเตรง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 
โอเคเราจะไปนอนค่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่รู้แล้ว
อ่ะอยากอยากพูด อยากพูดฝันดีครับ
ไม่เอาอีกเอาอันเก่าเอาอันเก่าอีกเอาอันเก่า
ไม่เอาอีก
เอ่อพรุ่งนี้เราจะตื่นเจ็ดโมงไม่อาบน้ำ
เออ
ครับโอเคเจอกันพรุ่งนี้ครับทุกคนฝันดีครับ
ครับ โอเคทุกคนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
น่ารักมาก